เพราะเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ ดึกแค่ไหนเราก็ได้นึ่งนะคะ ณ ตอนนี้ เวลา ณ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 54 นาที อันนี้ความงอกของเขานะคะ ที่งอกมาตอนนี้ ถ้าถึงพรุ่งนี้เช้ามันจะงอกยาว ซึ่งมันจะไม่ได้สารกาบ้า ณ ตรงนั้นนะคะ ว่ามันงอกยาวเกินไป อาจจะส่งผลถึงผู้ป่วยหรือบุคคลที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคเกาต์นะคะ การงอกของข้าว เราจะควบคุมการงอกนะคะ งอกดีมากเลยค่ะ เพราะอากาศร้อน วันนี้ร้อนมากๆ เลยค่ะ วันนี้วันที่ 22 ค่ะ 22 มีนา 66 เนี่ย ปล่อยไว้ให้ยาวกว่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้คุณภาพค่ะ เราควบคุมคุณภาพการงอก ความงอกความยาวของรากที่งอกออกมาเนี่ยค่ะ ต้นกล้าน้อยที่งอกออกมานี่คือเราจะไม่ให้เกิน 2 มิลนะคะ ประโยชน์ของเขาถึงจะได้เต็มที่นะคะ สารกาบ้า สารกาบ้าจะอยู่ตรงนี้ เราต้องควบคุมด้วยนะคะ ทุกขั้นตอนก่อนจะถึงมือลูกค้านะคะ เราใส่ใจ พวกเราเป็นคนทำนา ชาวนา ปลูกข้าวเอง ดูแลจนถึงจำหน่ายนะคะ แปรรูปจำหน่ายเอง ทำการตลาดเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึงผู้สนับสนุนนะคะ ออเดอร์เรามาตลอด สัปดาห์นี้ปังมากๆ นะคะ ค่อยขยับขึ้น ขยับขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่ถึงสัปดาห์เลย จะแตะที่ 200 โลแล้วค่ะ เราพอใจมากๆ นะคะ แล้วเราก็ได้รับคำชม คอมเมนต์